สวัสดีค่ะ มาพบกับประสบการณ์ติ่งกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องที่เคยเกริ่นไว้ในตอนที่แล้วนะคะ ก็คือการโดนโกงไม่ว่าจะเป็นติ่งหรือแฟนคลับ หรือไม่ว่าใครอาชีพอะไร ก็คงต้องเคยเจอเรื่องแบบนี้มาเหมือนกันค่ะ เราจะขอมาเล่าในประสบการณ์โดนโกงของตัวเองค่ะ เราเคยโดนโกงมาทั้งหมดถึง 3 ครั้งด้วยกัน แต่วันนี้เราจะขอเล่าประสบการณ์ที่เพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆเลยเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ เราได้ทำการสั่งซื้ออัลบั้มใหม่ของพี่แบม ก็คืออัลบั้ม Sound and Sweet ในรอบ Pre-Sign ต้องขออนุญาตอธิบายก่อนนะคะ ว่าในรอบนี้จะเป็นรอบที่สามารถซื้ออัลบั้มได้ราคาที่ถูกมากที่สุด เพราะว่าจะมีบุคคลที่จะซื้ออัลบั้มเพื่อได้สิทธิ์ได้ลายเซ็นสด และได้พูดคุยกับศิลปิน เอาอัลบั้มมาขายต่อ เพื่อที่เขานั้นจะได้รับผลประโยชน์ในตรงนี้ และนำมาขายให้เราในราคาที่ถูกกว่าค่ะ ถ้าให้เปรียบเทียบก็คงจะเป็นเขาจ่ายให้เราครึ่งหนึ่งเราจ่ายอีกครึ่งหนึ่งเพื่อที่เขาจะได้ใช้สิทธิ์ของเราที่เขาเอาไปซื้ออัลบั้มค่ะ ซึ่งก่อนเราจะซื้ออัลบั้มรอบนี้ เราก็ทำการตรวจสอบหลายอย่างมาก แต่สุดท้ายเราก็ไม่พ้นที่จะโดนโกงค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะคะ เพราะมีบุคคลที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้อง โดยซึ่งเขาไม่ได้รู้อะไรเลย ด้วยความที่เขารักเพื่อนมาก แล้วไว้ใจเพื่อนมากเกินไป และทำให้เพื่อนยืมบัญชีจึงทำให้เพื่อนของเขาเอาบัญชีของเขามาสวมรอยและโกงคนอื่นค่ะ เราก็เลยมีการเข้าไปพูดคุยกับเจ้าของบัญชีนะคะ แล้วก็เลยตกลงกันว่าเราจะยังไม่แจ้งความ เราจะให้โอกาสเขาจนถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2566 ถ้าเขาหรือเพื่อนเขาไม่สามารถหาเงินมาคืนเราได้ เราจะทำการแจ้งความค่ะ ซึ่งที่เรายอมไกล่เกลี่ยกับเขาก่อนที่จะแจ้งความเพราะเหตุผลเขามีนะคะ เขาได้ทำการแจ้งความเพื่อนที่สวมรอยบัญชีเขาแล้วเรียบร้อย เพราะเขาก็เดือดร้อนเหมือนกัน เขายังมีหน้าที่ภาระอีกหลายอย่างที่ต้องทำ และยังดูแลคุณแม่ที่กำลังป่วยอยู่ค่ะ เราจึงเห็นใจและให้โอกาสเขา แต่เราก็ยื่นวันไปอย่างชัดเจนว่าเราให้โอกาสแค่ถึงวันที่ 15 มิถุนายน ซึ่งเขาก็รักษาคำพูดค่ะ เขาก็โอนเงินคืนกลับมาให้เราในวันที่ 14 มิถุนายน ซึ่งมันเป็นเงินที่เขาหามาได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ใช่เพื่อนเขาเอามาคืน แต่เขาต้องเป็นคนหาเพื่อเอามาคืนเราแทน อันนี้เป็นเรื่องที่เรารู้สึกแย่มาก เราจึงอยากขอเตือนทุกคนว่าไม่ว่าจะซื้อของอะไรต่อให้เป็นออนไลน์ แล้วเก็บเงินปลายทางก็ตามกรุณาตรวจสอบให้ดีๆนะคะ แล้วก็ดูความน่าเชื่อถือว่าน่าเชื่อถือหรือเปล่า การแจ้งความในคดีฉ้อโกง มันไม่ใช่เรื่องยากในการเข้าไปแจ้งความ แต่มันเป็นเรื่องยากในการตามคดี หรือตามบุคคลที่โกงเราค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะคะ การที่เราเป็นติ่งหรือแฟนคลับใครสักคนอยากจะ support เขา อยากจะตามงานเขา หรืออยากจะไปดูเขา ร้องเพลงทำคอนเสิร์ตหรือแม้แต่กระทั่งการซื้อของที่สามารถ support เขาได้มันไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะคะ คนเราชอบไม่เหมือนกันยังไงก็ไม่มีใครต่อว่าเราได้ค่ะหรือต่อให้มีคนต่อว่าเราว่าแบบใช้เงินสิ้นเปลืองใช้เงินไปกับสิ่งของที่ไร้สาระ แล้วถ้าเรามองกลับกันล่ะคะลองถามเขาดูว่าลองมองกลับกันดูไหมคะคุณชอบใช้เงินกับสิ่งไหน แล้วสิ่งที่คุณใช้ไปอ่ะถ้าเรามองว่าไร้สาระบ้างล่ะคุณจะรู้สึกว่ายังไง จะบอกให้นะคะไม่ว่าใครจะมองเรายังไงมันคือความสุขของเราค่ะ เรารู้ว่าเราใช้เงินไปกับอะไรเรามีความสุขกับอะไรเราก็ทำมันให้เต็มที่ค่ะเพราะมันคือความสุขของเรา เราใช้เงินกับสิ่งที่สามารถทำให้เรามีความสุขได้เราไม่ได้เอาเงินไปใช้อะไรที่มันสุรุ่ยสุร่ายที่มันไม่ใช่สิ่งที่ เฮ้ย เนี่ยซื้อมาไม่ได้ใช้นะนั่นซื้อมาไม่ได้ใช้นะ ไม่ค่ะ เราใช้เงินอย่าง ระมัดระวังเพราะว่าเราซื้ออะไรมาเราต้องคำนวณก่อนว่าเราได้ใช้ไหมหรือของบางอย่างเราอาจจะไม่ได้ใช้แต่เป็นของสะสมและเป็นของที่สามารถเพิ่มราคาได้อันนั้นมันก็เป็นคุณค่าทางจิตใจและก็เป็นความสุขของเราค่ะไม่สามารถมีใครมาว่าเราได้ เพราะแต่อย่างหนึ่งที่อยากจะเตือนทุกคนไว้ค่ะก็คือไม่ว่าเราจะชอบอะไรหรืออยากได้อะไรก็อยากให้เรามีสติและระมัดระวังเอาไว้ค่ะเพราะช่วงนี้มิจฉาชีพก็ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆเจอมิตรภาพที่ดีไม่เจอคนที่เข้ามาหลอกลวงหรือเข้ามาทำร้ายเรานะคะ แล้ววันนี้รายการของเราก็จบลงแล้วขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วม รับฟังด้วยนะคะขอบคุณค่ะ